รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้รายการไฮไลท์ไทยแลนด์นะครับเราได้รับเกียรติอย่างมากเลยครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับคุณชวลิตแสงอุทัยครับท่านนายอำเภอบางละมุงนะครับที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
โอ้วันนี้ได้รับเกียรติท่านนายอำเภอครับ
ครับผมฮะ
มาได้ร่วมพูดคุยท่านนายอำเภอครับเดี๋ยวผมถามก่อนว่า
ครับ
โดยพื้นที่ของบางละมุงเนี่ยต้องขอแนะขอคำแนะนำครับว่าเราจะไปเที่ยวอะไรยังไงใดๆได้บ้างครับถ้ามาที่นี่
ครับถ้าเอ่ยถึงอำเภอบางละมุงคนอาจจะไม่ชิน
ครับ
แต่ว่าถ้าพูดถึงเมืองพัทยา
ครับ
รู้จักกันทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั้งโลกนะฮะทั้งนะฮะก็คืออำเภอบางละมุงในเมืองพัทยาจะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอบางละมุงด้วย
ครับ ครับ
นะครับในแหล่งท่องเที่ยวของเรานั้นมีหลากหลาย
ครับ
มีทุกประเภทฮะจะบนทะเลบนบกจะเป็นสนามกอล์ฟโรงแรมสถานบันเทิง
ครับ
มีครบแบบเบ็ดเสร็จนะครับทุกอย่างนะครับผมขออนุญาตแนะนำว่าในพื้นที่อำเภอบางละมุงเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวนะครับถ้าเป็นทางทะเลนะครับก็เริ่มจากเรารู้จักกันคือพัทยา
อืม ครับ
อ่าวพัทยา
ครับ
จอมเทียน
ครับ
นะฮะแล้วก็เกาะล้านนี่คือทางด้านทะเลแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะฮะ
ครับโอ้โห เกาะล้าน ครับ
ในส่วนที่สองนะครับถ้าจะมาเที่ยวเกี่ยวกับวัดวาอารามวัดญาณสังวรารามวัดเขาพระนะครับนะฮะพิพิธภัณฑ์ลิบลี่พัทยาปาร์ค
ครับ ครับ
Underwater World ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยสนามกอล์ฟนะครับสามสนามในสี่แห่งสนามแรกก็คือสยามคันทรีคลับก็จะมีสนามโอคอสที่เพิ่งแข่ง
ครับ ครับ
แอล พี จี ไป
โอ้ดังมาก
นะครับแล้วก็ตอนนี้สนามใหม่ก็ Plantation
สวยมากครับ
ครับนะแพนเดชั่นนะครับแล้วก็สนามฟินิกซ์
ครับ
นะครับแล้วก็สนามพัทยาคันทรีคลับที่อยู่ด้านหนึ่งตรงเขาไม้แก้ว
อ๋อครับ
ก็จะมีสาม สามแห่งแต่เป็นสี่สนาม
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้กำลังได้ความนิยมสูงนะครับอันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั่วๆไปถ้าอยากจะดูแบบด้านสถาปัตยกรรมเราก็มีอย่างเช่นที่เราอยู่ณที่นี้ก็ปราสาทสัจธรรม
ครับ
นะครับอันที่สองก็เป็นเมืองจำลอง
อืม ครับ
นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีหลากหลายแล้วแต่จะเลือกชม
อืม
ผมอยากจะเรียนว่าพื้นที่ของอำเภอบางละมุงนะครับจุดเด่นก็คืออยู่ใกล้กรุงเทพ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องวางทริปทัวร์
ครับ
นะครับนึกจะมาเมื่อไหร่หนึ่งชั่วโมงถึงนะครับและสามารถจะเปลี่ยนทริปทัวร์ได้ตลอดเวลาเช่นวันนี้มาพักที่โรงแรมเราเรามีตั้งสี่ห้าร้อยแห่ง
อืม ครับ
นะครับมีสถานจะอยากจะไปกลางคืนนะครับก็จะมี walking street มีอาคาซ่าโชว์นะครับ
ครับ
คืออยากจะเที่ยวกลางคืนก็มีพื้นที่เที่ยว
ครับ
อยากจะลงทะเลก็ได้
ครับ
จะไปเกาะก็มี
ครับ
นะครับ planning ได้เลย
ก็เรียกว่าปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของของตัวเราเองแล้วก็ของครอบครัว
ตลอดเวลาครับ นี่คือจุดเด่นแตกต่างจากพื้นที่อื่นในประเทศไทยถ้าท่านจะไปวัดไปสุโขทัยไปได้แห่งเดียวจบ
อืม
นะครับจะไปภูเก็ตต้องวางแผนเดินทางขึ้นเครื่องอะไรอย่างนี้
อืม
ที่นี่เบ็ดเสร็จแล้วก็ง่ายสะดวกแล้วผมคิดว่าราคาไม่แพง
อืม
ครับนะฮะ
ในอนาคตเราวางแผนเรื่องของการพัฒนาหรือการดูแลเรื่องการท่องเที่ยวยังไงต่อครับท่านนายอำเภอ
ครับผมนะครับในส่วนนี้เมืองพัทยาเป็นเมืองพิเศษนะครับก็ท่านนายกอิทธิพลคุณปลื้มนะก็ได้มีการวางเพื่อจะดึงนักท่องเที่ยวนะครับจะเป็นต่างประเทศก็จะมีการออกไปทำ
ครับ ครับ
เอ็ม โอ ยู ในเรื่องของการวางบินไฟตรง
ครับ
มาที่สุวรรณภูมินะครับตอนนี้ก็ทราบรัฐบาลก็จะทำรถไฟ
วิ่งมานี่
มานี่
ครับ
นะครับรถทางรถยนต์ไม่ต้องพูดถึงสะดวกอยู่แล้วหลายช่องทางรวดเร็วนะครับประชาชนในพื้นที่ของเราเนี่ยใช้
ครับ
เขาเรียกใช้ทรัพยากรที่บรรพบุรุษให้
ครับ
ชายหาดชายทะเลเนี่ยสามารถสร้างรายได้นะครับแล้วก็ใช้ว่ามหาศาลนะครับให้กับครอบครัวและความเป็นอยู่ครับผมฮะ
ครับ วันนี้ฮะผมเลือกที่จะเจอแล้วก็เริ่มต้นรายการนะฮะโดยการที่นัดพบกับท่านนายอำเภอครับในพื้นที่ของปราสาทสัจธรรมทั้งหมดด้านหลังนี่คือไม้นะ
ครับ
ไม้หมดเลยนะคุณผู้ชมครับมีความใหญ่ขนาดนี้ต่างชาติก็พูดถึงที่แห่งนี้ยังไงบ้างครับท่านนายอำเภอครับ
ครับอยากขอกราบเรียนที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้คือปราสาทสัจธรรม
ครับ
นะครับก็เป็นสถาปัตยกรรมไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยถ้าคิดว่าถ้าเราเทียบกันผมว่าก็น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เป็นที่รวมของ สถาปัตย์ไม่ว่าจะเป็นทางทุกศาสนา
ครับ
ฮินดูพราหมณ์พุทธนะครับจีน
อืม
นะครับเป็นคติธรรมปรัชญาต่างๆรวมเบ็ดเสร็จอยู่ที่นี่คนสร้างคือคุณเล็กวิริยพันธ์นะครับ
อืม วันนี้ก็ต้องรบกวนครับท่านนายอำเภอครับ
ครับผมฮะ
เป็นผู้ที่นำผมและคุณผู้ชมนะครับเข้าไปเยี่ยมชมภายในปราสาทสัจธรรมเห็นว่าเดี๋ยวจะมี แขกอีกหนึ่งท่านที่จะคอยแนะนำว่าแต่ละจุดเป็นยังไงอยู่ด้วย
ใช่ครับฮะครับผมครับผมโอเคครับ
นะครับ เอาละเดี๋ยวเราเข้าไปในพื้นที่กันเลยครับ
ครับเชิญครับเชิญครับครับ
วันนี้เรา exclusive มากนะครับคุณผู้ชมครับเราเข้ามาบริเวณภายในของปราสาทสัจธรรมแล้วนะฮะต้องให้ท่านนายอำเภอแนะนำแล้วฮะ
ครับอันนี้คือคุณยศธรนะคุณน้อยครับเป็น
ค่ะ ค่ะสวัสดี
พี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเป็นผู้จัดการดูแลประสาทธรรมที่นี่รู้ข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดในที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ที่ปราสาทชัยธรรมเนี่ยทุกท่านสามารถที่เข้ามามีส่วนร่วมได้ด้วย
อืม
นะฮะ
ก็คือก็คืออย่างอย่างอย่างนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างพวกผมเข้ามานี่ก็มีส่วน
ใช่มีส่วนร่วมได้เลย
ทำยังไงพี่น้อย
หนึ่งก็คือรายได้ของคุณนั้นก็เป็นส่วนที่เรามาใช้จ่ายในการสร้างปราสาท
ครับ
สองนะคะรายได้ของคุณเนี่ยก็มาสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ
ฮะ
แล้วก็ยังมาอะไรฮะมีมีมีส่วนที่เข้าไปลองแกะได้เลยแกะสลักเสร็จปุ๊บผลงานเนี่ยของเขาเนี่ยจะปรากฏอยู่ตลอดชั่ว นิรันดร์กาล
ของนายอำเภอมีป่ะฮะ
ครับ
มีมีค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู
เดี๋ยววันนี้วันนี้
<laughs> ครับลองดูฮะ
วันนี้เราต้องเป็น
นะ
ลองดูลองดู
ส่วนหนึ่งกันละ
แต่เขาแกะแล้วนะคะ
ฮะครับ
ครับ
แต่ครั้นี้ต้องขอรบกวนให้ท่านผู้ชมได้เห็นเอ่อที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะ
ครับ
ตรงนี้เราเรียกว่าเอ่อโมเดลโครงสร้าง
คือทั้งหมดป่ะ
ใช่ทั้งหมดเลย
อืม
ทั้งหมดเลย
ที่นี่ไม่เคยหยุดก่อสร้างเลยใช่ไหมฮะ
ไม่หยุดเลยค่ะ
อืม
ค่ะเราจะเปิดกันตลอดไป
วันนี้ให้ดูกันเต็มๆนะคุณผู้ชมครับผมพยายามหลายครั้งมากผมไม่เคยเข้ามาได้เลยนะฮะนี่คือครั้งแรกที่ผมได้เข้ามาที่ปราสาทสัจธรรมพร้อมกับกล้องแล้วก็ถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเจาะลึกเลย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับครับ
ต้องรบกวนด้วยนะครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ให้เปิดได้เห็นความต่างนะคุณผู้ชมครับในที่เที่ยวที่คนไทยไม่ค่อยได้มาครับโอกาสแบบนี้เนื่องจากว่าที่แบบนี้ถูกโปร นี่คือภายในเลยนะครับคุณผู้ชมครับเราเข้ามาจนถึงภายในถึงถึงหัวใจเลย
ใช่ใช่ตรงนี้จะอยู่ดันห้องห้องกลางเลยห้องแรกเลยนะคะเอ่อคือห้องโถงห้องกลางนะคะที่เราเห็นในด้านหลังเราเนี่ย
เราได้ดูในตรงที่โรงแกะสลักเห็นเป็นไม้กลมๆใช่อันบนนู้นป่ะครับ
อ่าครับ
ใช่อ๋อโดมนี่โดมนี่โดม
ฮะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมฮะ
อย่างนี้หน้า
อ๋อแต่จากตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราเห็นชิ้นที่อยู่บนนู้นเนี่ยใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่ฮะใหญ่มากอันนี้นะคะถ้าอันนู้นใหญ่กว่าฮะ
ตรงนี้ตรงนี้คุณเล็กเขา
อันอัน
อ่า
ต้องการเขาต้องการจะเล่าว่าอะไรบ้าง
ที่เมื่อกี้ อ๋อก็จะสื่อให้เห็นนะคะว่าเมื่อกี้เราพื้นฐานนั่นก็คือเรื่องของความเป็นมนุษย์ซึ่งจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคของชีวิตนะเกลือกลั้วกับกิเลสตัณหาอุปทานทั้งหมด
ครับ
แต่เมื่อเราเนี่ยมาเราเขาบอกโอ้โหทุกคนเนี่ยก็อยากมีความสุขอยากขึ้นสวรรค์แต่รู้ว่าสวรรค์นั้นมันก็มีโอกาสที่จะต้องกลับไปเกิดไปมีทุกข์ใหม่อีก
อืม
เทวดานางฟ้าก็ยังต้องจุติมา มีเรื่องราวที่ต้องให้ตายอีก
เออ
เห็นไหมฮะมีเรื่องราวที่จะต้องอยู่ในเรื่องอันนู้นอันนี้ต่างๆถูกต้องค่ะอันนี้ให้เห็นว่าไอ้ความวุ่นวายต่างๆในโลกมนุษย์เนี่ยที่เขาเขียนก็ดีเนี่ยให้เป็นเรื่องลวดลายการแกะสลักทั่วไปเนี่ยมันเป็นแต่เรื่องที่เกิดขึ้นจากความที่มนุษย์มีความทุกข์
ไม่พ้นสักที อืม
พอมีความทุกข์คราวนี้ก็จะเริ่มหาทางหนีทุกข์ก็คือสร้างคุณงามความดีพอสร้างคุณงามความดีมันจะมีผลทั้งดีกับชั่วถ้าถ้าดีได้ดีคือมีสวรรค์มีที่อยู่แค่นั้นในชั้นพอดีทำชั่วปุ๊บก็คือทุกกายทุกใจและก็ทุกวิญญาณ
ครับ
เห็นไหมคะมันเปรียบให้เห็นอย่างเงี้ยและสิ่งที่รูปเคารพเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่หลายพันปีผ่านมาเนี่ยเขาเล่าเรื่องราวต่างๆให้คนเคารพและก็อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขทุกชาติทุกศาสนา
โอ้โหหมดแรง ผมหมดแรงจริง
ร้อนเลยนะ
เดินแบบ ความรู้ก็อิ่มนะคุณผู้ชมครับพอมาเห็นทั้งหมดในรายละเอียดแล้วก็อิ่มเนี่ยคนทั่วไปเขาก็มีความสุขในการท่องเที่ยวแบบเราเงี้ยฮะคุณผู้ชมก็มาผมไม่ได้ประดิษฐ์อะไรมากสำหรับรายการทีวีเที่ยวนี้เราตั้งใจให้ไฮไลท์ไทยแลนด์คือเห็นจริงๆว่าคนท้ายสุดแล้วเขาก็ทำแบบเราเหมือนกันท้ายนี้ครับต้องรบกวนท่านนายอำเภอครับฝากเชิญชวนคุณผู้ชมครับแฟนๆไฮไลท์ไทยแลนด์ทั้งหมดฮะ มาเที่ยวที่บางละมุงครับเชิญครับ
ครับอำเภอบางละมุงนะครับยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางทะเลนะจะเป็นเรื่องชายหาด
ครับ ครับ ครับ
นะครับจะเป็นเรื่องสถาปัตยกรรม
ครับ
วัดสถานที่ราชการนะครับรวมทั้งสนามกอล์ฟมากมายของเรา
ครับ
นะครับผมมักจะพูดกับทุกๆคนเสมอว่าอำเภอบางละมุงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เบ็ดเสร็จ วิ่งมาได้ทันทีชั่วโมงเดียวถึงครับครับ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราไฮไลท์ไทยแลนด์ครับเข้ามาเปิดในพื้นที่แล้วก็เจาะลึกมากนะฮะตัวผมเองอย่างที่เรียนฮะว่าผมไม่ได้มาที่ปราสาทสัจธรรมเนี่ยนานเหลือเกินครับเป็นสิบปีฮะคุณผู้ชมแต่วันนี้มาแล้วก็ ชื่นใจครับชื่นใจเพราะอะไรรู้ไหมฮะนี่คือคนไทยครับนี่คือคนไทยหมดเลยฮะฝีมือของคนไทยหมดเลยแล้ววันนี้ชื่นใจจริงๆครับที่ได้รับข้อมูลในเชิงลึกมากยิ่งขึ้นขอบคุณพี่น้อยอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ยินดีค่ะยินดี
ฮะจากปราสาทสัจธรรม
ขอบคุณ
ค่ะยินดีขอบคุณ
แล้วก็
มากครับครับ
อำเภอมากค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอครับที่วันนี้ให้โอกาสครับท่านนายอำเภอเป็นคนพาผมเข้ามาที่นี่จนได้นะฮะขอบคุณจริงๆฮะอยากให้คนไทยทุกคนนะฮะมีชีวิตในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ผมหมายถึงอะไรรู้ป่ะฮะ
ครับ ครับเช่นกันครับครับ ครับ
เรากล้าที่จะหายใจครับเรากล้าที่จะลืมตาและยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเรากล้าออกมาเที่ยวเที่ยวเถอะครับบางละมุงพัทยาชลบุรีครับไม่ได้ไกลจากกรุงเทพลองดูฮะแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนผมเลยเนี่ยไฮไลท์ไทยแลนด์ เอาละอีกหนึ่งไฮไลท์ครับวันนี้ต้องมาฮะคุณผู้ชมครับมีที่เดียวในชลบุรีในช่วงของพัทยาเลยนะฮะผมอยู่กันนี่ครับพี่ผมครับคุณบอลครับสวัสดีครับพี่บอล
ครับผมสวัสดีครับ
พี่บอลตรงนี้คือ Monster World
ครับผม
เราแนวคิดเราเกิดเกิดที่เที่ยวแบบนี้ได้ไงพี่
ก็แนวคิดของผมก็คือจากเด็กๆคือเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์ครับแล้วก็ผมก็จะเลี้ยงสัตว์แปลกๆบางทีตุ๊กแกจิ้งจก
อ่า จริงเหรอ
แมงมุมอะไรพวกนี้ผมก็จับมาเลี้ยงแล้วก็คือมันจะฝังใจชอบเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่ตอนเด็กๆมา
จนวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับจากความชอบส่วนตัวกลายมาเป็นธุรกิจนะฮะผมอยู่นะฮะนี่นะฮะใน Monster World นะฮะคุณผู้ชมครับชื่อ Monster World แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นสัตว์ประหลาดประหลาด
ครับผม
เรามีอะไรบ้างครับในนี้
ก็ที่ผมเก็บก็คือพวกสัตว์ที่มันมีรูปร่างผิดปกติแล้วก็หรือบางชนิดเนี่ยมันก็ลักษณะคล้ายกับสัตว์หลายชนิดมารวมกันอย่างเงี้ยเต่าคองูก็คือคล้ายๆงูกับคล้ายเต่ารวมกันดูลองสังเกตคอเขาจะยื่นยาว
เราเราจะดูยากมั้งฮะคุณผู้ชมครับอ๋อนี่ไง ตรงคอผมไม่แน่ใจว่ากล้องเราไหวป่ะนะฮะคอเขาจะโค้งยาวๆเหมือนงูนะฮะ ตัวนี้เราได้แต่ใดมาครับพี่นี่เป็นไงถามเป็นกรเลยท่านได้แต่ใดมา
ก็ อันนี้ก็คือได้มาจากอินโดนีเซียแต่คือสมัยเนี้ยก็บางที่ก็ก็มีนำเข้ามามาเพาะเลี้ยงมาขายกันแล้วแต่คือของผมก็เลี้ยงเขาตั้งแต่เด็กๆนะฮะ
คือมุมนี้วันนี้ที่ไฮไลท์ไทยแลนด์พามาเนี่ยคือเราอยากให้เปิดได้เห็นความต่างนะคุณผู้ชมครับในที่เที่ยวที่ คนไทยไม่ค่อยได้มาครับโอกาสแบบนี้เนื่องจากว่าที่แบบนี้ถูกโปรโมทให้ต่างชาติมาเที่ยวแต่วันนี้ผมก็เลยทำให้ดูว่าพอเป็นคนไทยเวลามาเที่ยวอ่ะได้ได้เรียนรู้อะไรก็ได้เห็นอย่างเงี้ยลำพังซื้อเองไม่ซื้อหรอกถูกป่ะพี่
ครับ
แจม พี่บอลวันนี้ครับเป้าหมายของ Monster World เนี่ยที่วางไว้สำหรับให้คนมาเที่ยวเนี่ยสำหรับเด็กๆเนี่ยเรามองไว้ยังไงบ้าง
ก็ก็เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้เป็นรักธรรมชาติเรียนรู้ธรรมชาตินะฮะ แล้วก็มีจิตใจก็รักสัตว์อะไรพวกนี้ก็ดีกว่าไป สนใจยาเสพติดว่าจะมีเด็กก็คือบางทีเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่มนักเรียนคือผมก็มาแนะนำให้ความรู้เขาเหมือนกัน
อืม วันนี้ถ้ามองนะฮะสมมุติเป็นเรานะคิดจากเป็นเรานะคุณผู้ชมครับเวลามาเที่ยวที่แบบนี้ถ้าเราเจอสัตว์ป่วยไม่สบายคำถามเราทำยังไงฮะเราคงปล่อยเขาไว้แต่ที่เนี่ย เก็บมา แล้วก็ดูแลครับตัวไหนโชว์ได้ที่พอจะมีค่าอาหารค่าใช้จ่ายต่างๆที่กลับมาดูแลได้ก็เกิดจากการขายบัตร แต่วันนี้สิ่งที่ไฮไลท์ไทยแลนด์พามาให้ดูก็คือว่าเป็นมุมต่างฮะเวลาเรามาพัทยาลองแวะมาดูครับห้าสิบบาท ค่าบัตรถูกไหมพี่
ครับผม
ห้าสิบบาทฮะแวะเข้ามาครับเยี่ยมชมเนี่ยคุณบอลดูแลอย่างนี้ขอบคุณพี่บอลมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับพี่บอลพี่บอลเดี๋ยวผมขออยู่ในกรงสักอันหนึ่งได้ไหม ผมว่าผมว่าเป็นประหลาดเหมือนกัน
อ๋อ เดี๋ยวผมจะเตรียมที่ไว้ให้แล้วกัน
<laughs> ขอบคุณครับนะฮะคุณผู้ชมครับก็ คือผมพูดไม่ชัดแล้วเพราะว่าน้ำลายผมสอมากนะครับคุณผู้ชมครับคือผมเล็งอก
<laughs> ค่ะ
ผมมาตามนามบัตรนี้เลยฮะคุณผู้ชมครับก็คือมาริตาบูติคโฮเทลนะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับพี่ปุ๊กครับพี่ปุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราพักที่นี่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็ เอาแอบมาชิมอาหารเขาเลยดีกว่า พี่ปุ๊กครับอย่างมานิตาเนี่ยเราเปิดมา กี่ปีแล้วฮะ
ประมาณสามปีครึ่งอะค่ะ
สามปีครึ่งนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ก็คืออยู่ในส่วนของพัทยาใต้นะครับคุณผู้ชมครับคือแหลมบาลีไฮเนี่ยมันจะวิ่งออกไปซ้ายถูกไหมฮะแต่ว่าเรากำลังจะขึ้นเขาครับไปเขาทัพยาฮะอยู่ พอกำลังจะขึ้นเขาก็อยู่ขวามือเลยเห็นเลยฮะอยู่ตรงสี่แยกฮะสวยดีฮะห้องเป็นบูติกที่นี่เรามีทั้งหมดกี่ห้องนะฮะ
ใช่ค่ะ มีสี่สิบสามห้องค่ะ
แบ่งเป็นยังไงบ้างเอ่ย
มีทั้งหมดสามแบบนะคะแบบแรกเป็นแบบ Deluxe Room นะคะแล้วก็แบบที่สองเป็นแบบ Junior Suite สุดท้ายเป็นแบบ Penthouse ค่ะ
แต่ว่าอาหารที่นี่เขา
ขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ
แน่ๆจริงหรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะใช่ในส่วนของอาหารตอนนี้เรามีอาหารเมนูแนะนำค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าช่วงนี้จะมีลูกค้าที่เป็นต่างชาติเข้ามาพักพอสมควรค่ะก็จะมีหลากหลายเมนูให้เลือกค่ะค่ะเมนูแรกนะคะก็เป็นเมนูแนะนำเลยของโรงแรมนะคะเป็นอกเป็ดอบนะคะราดด้วยซอสลิ้นจี่ค่ะอร่อยมากอร่อยมาก
ครับ ครับ ถัดมานี้ฮะ
ต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะก็เป็น
เดี๋ยวให้ดูเลยนะฮะคุณผู้ชมครับนี่นะฮะ
อ่าค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะค่ะ ก็ตัวนี้ตัวนี้จะค่ะตัวนี้จะเป็นเมนูเด็ดสำหรับลูกค้าต่างชาตินะคะมาต้องสั่งแน่นอนค่ะ
แต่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  ครับมาถึงอันนี้ฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นหอยลายอบชีสค่ะก็จะเป็นแนวยุโรปเหมือนกันใช่
จริงเหรอ มาถึงอันนี้ครับ
ค่ะอันนี้เป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ดนะคะเนื่องจากว่าเราอยู่ใกล้ทะเลเพราะฉะนั้นก็จะเน้นในส่วนของซีฟู้ดค่ะ
เอาละ ก็คงต้องขออนุญาต
ค่ะ
พี่ปุกลองแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับก็ คือผมพูดไม่ชัดแล้วเพราะว่าน้ำลายผมสอมากนะครับคุณผู้ชมครับคือผมเลงอกเป็ดตั้งแต่ตอนเข้ามาจอดแล้วฮะก่อนถ่ายทำอีกครับเดินเข้ามาปุ๊บ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อกเป็ดนี่ต้องโดนแน่ๆ
เชิญเลยค่ะ
เอาละขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ผมว่าชอบแอบมาที่นี่คุณผู้ชมวันหนึ่งเราแอบมาบ่อยๆจนต้องขออนุญาตถ่ายทำครับเพราะว่า เวลามาแล้วผมว่ามันตอบโจทย์หมดนะฮะหนึ่งคือ ผมเดินเล่นตรง Walking Street ตรงพัทยาใต้ฮะเดินเสร็จปึ้งก็ขับมอเตอร์ไซค์มานิดนึงก็ถึงโรงแรมแล้วฮะ อยู่ตรงเชิงเขา อ่ะผมว่าอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับก็คือ ผมมาตามนามบัตรจริงๆครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
มานิตาบูติคโฮเทลครับคุณผู้ชมครับอยู่พัทยาครับตรงพัทยาใต้ มีความสุขครับคุณผู้ชมครับ ผมเป็นคน ทำงานหนักและชอบใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์แบบอะฮะ <coughs> วันหนึ่งลองดูผ่านผ่านกล้องผมนะฮะ กับบรรยากาศแบบนี้ฮะบ้านเราไม่มีแน่นอนครับคุณผู้ชมเราไม่ได้รวยขนาดนั้นแต่วันนี้ที่นี่ตอบโจทย์ครับมานิตาบูติครีสอร์ทฮะที่พัทยาครับวันนี้ขอบคุณพี่ปุ๊กเป็นอย่างมาก ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะฮะถ้ามีโอกาสครับลองมาพักที่นี่ฮะแล้วก็อย่าลืมฮะนี่คือไฮไลท์ ไทยแลนด์ครับทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ครับวันนี้ผมออกกิรติและแฟนใหม่ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ